สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ข้าว ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็แกงบวบอีกแล้ว บวบเยอะนะ ก็เลยต้องซื้อปลานิลมาแกงบวบอีกนะคะ แล้วก็ แล้วก็จะทำผัดกะเพรานะ อันนี้ลวกไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็ผัดไปแล้วหนึ่งจานแล้วนะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะผัดต่อนะคะ อันนี้ จะผัดกะเพราใส่พริกนะคะ มันยังไม่ได้ตำพริกเลยนะ เดี๋ยวต้องตำพริกใส่มาด้วยกันนะ แล้วก็เดี๋ยวก็เอาน้ำมันใส่ก็ ผัดเลยนะคะ ไปทำกับข้าวกันนะคะ แล้ววันก็ตำแตงด้วยนะวันนี้ ทำกับข้าวสองสามอย่างเลยค่ะวันนี้ ชมตอนนี้เราก็จะตำทั้งพริกแห้งกับพริกสดนะคะ รวมกันนะ เราจะผัดกะเพรากันนะคะ ตำไปเลยค่ะ กระเทียมมัน สับไว้แล้วทุบไว้แล้วนะคะ จริงๆก็เอามาผัดตำรวมกันนี่ก็ได้นะคะ นี่นะคะ เราจะเตรียมเอาไปผัดนะคะ เปิดแก๊สเลยนะคะคุณผู้ชมคะเอากระเทียมใส่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ ใส่ตอนที่ มันยังไม่ร้อนนี่แหละ กระเทียมจะได้ไม่ไหม้นะคะ ใส่พอประมาณนะคะ มันทุบเอานะคะเนี่ย อ่า พริกก็ใส่เลยค่ะพริก จะได้ไม่ฉุนมากนะคะ จะได้ไม่ไหม้ด้วยนะคุณผู้ชม ไฟก็ไม่ต้องแรงค่ะ เราก็ใส่ หมดเลยนะคะ น้ำหมึก น้ำหมึกก็หน่อยนะคะ จะได้ไม่แห้งนะคะผัด นี่ มีไข่ มีไข่หลงอยู่ ปรุงรสเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ถ้ามันไม่เค็มเราไปปรุงข้างนอกนะคะ ใส่ ซอสฝาเขียวนะคะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ เบาไฟนะคะเบาไฟค่ะเดี๋ยว สุกเกินนะ ใส่น้ำมันหอยน้ำมันหอยนี่จะเยอะกว่าซอสหน่อยนะคะซอสกับซีอิ๊วนะคะ แล้วก็ใส่ชูรสนะคะ ใส่ชูรสค่ะ ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ เริ่มเปิดไฟแรงได้เลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะ อันนี้มันซื้อมาโลหนึ่ง อะไรเอ่ยอ๋อ โลหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วมันซื้อมาครึ่งโลนะคะมันผัดไปหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ นะคะหมึกมันสุกแล้วนะคุณผู้ชม เกือบสุกอ่ะไม่สุกก็เกือบสุกอ่ะ ลวกแป๊บเดียวนะลวกแป๊บเดียว นี่เราใส่กะเพราใส่อะไรไปหมึกก็สุกพอดีนะคะเห็นหมึกไข่ไหมเอ่ยนี่นี่นี่หมึกไข่นะ แค่นี้แหละง่ายไหมคะ อันนี้เราลวกแล้วนะ ผัดไม่ถึงห้านาทีเสร็จแล้วเห็นไหม <laughs> นี่อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันอยู่ในหมึกอะ กระดูกสันหลังของหมึกนะคะเสร็จแล้วนะคะปิดแก๊สเลยนะคะตักเสิร์ฟค่ะ ทำไม่ถึงห้านาทีเสร็จแล้วคุณผู้ชมแซ่บๆเลยนี่ค่ะแค่นี้ก็โอ้ ไปสั่งก็เป็นร้อยนะคะ แล้วผัดไปแล้วด้วยนะตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ วันนี้ไม่มีมะเขือนะ ถ้ามีมะเขือมันจะใส่อีกนะ <laughs> อร่อยอะใส่มะเขือ อยากกินผักอะไรอย่างเงี้ย มีถั่วก็ใส่ถั่วได้นะคะ นี่นะคุณผู้ชม หมึก โอ้มันมีไข่ด้วยนะ มันก็ หลุดออกมาจากตัว อ่า ตัวของหมึกเลยนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหม น่ากินไหม มาค่ะ เดี๋ยวกินด้วยกันนะคะ แซ่บๆค่ะ อร่อยค่ะ เอามะละกอเนี่ยมันก็จะหั่นแบบเออเอาเปลือกมั่งนะ ใช้ไอ้มีดสองคมนะ แล้วก็จะสับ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 แบบนี้ อันนี้ก็ตำไปแล้วนะครกหนึ่งแล้วนะ อันนี้จะตำให้เด็กๆ มันจะตำแบบใส่พริกหนึ่ง ไม่ใส่พริกหนึ่งนะ แต่ว่าไม่ใส่พริกมันตำไปแล้วนะ ครกอะไรมันก็ยังไม่ได้ล้างนะ ถ้าทำกินเองนะ สวยมากไม่สวยมากไม่เป็นไรนะคะ หัวมันไม่ต้องเอานะ มันขมนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราเตรียมของเอาไว้ตำนะ เอามะขามใส่ใส่ด้วยนะคะ พริกมีแล้วนะพริก นี่ค่ะ พวกน้ำตาลอะไรเราเตรียมพร้อมหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตำกันนะคะ คุณผู้ชมใส่พริกตามใจชอบนะคะ อันนี้ครกก็ ตำอ่าพริกเอ่อที่ผัดกะเพราเมื่อกี้นะคะ อ่ะ ใส่กระเทียมไปนะคะ ใส่ไปเลย ใส่หัวสองหัว เออ กีบเป็นกีบนะ อยากให้เอออะไรนะ เผ็ดมากก็ตำให้แหลกๆนะพริกอะ ใส่มะขามนะคะ ใส่อันนี้ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลตามใจชอบ ไม่หวานก็เติมเอานะคะ มะขามนี่เราไม่ได้ใช้น้ำนะ ใส่ทั้งอย่างนี้เลยนะ ทั้งฝักเลยนะคะ ใส่ชูรสนะคะ ชูรสก็ตามใจชอบนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศก็ตามใจชอบเช่นกันนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ ตำแตงนะตำง่ายๆนะ น้ำปลาร้าเปิดใหม่อีกแล้วนะ อันนี้ อะไรนะ อันนั้นมันเยอะนะเราก็ต้องใส่น้ำปลาร้าเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อ่ามะนาวด้วยนะคะมะนาวด้วย มะนาวใส่ทั้งเปลือกเลยนะคะ เด็กจะเปรี้ยวเปล่าไม่รู้นะมันจะใส่แค่นี้ก่อนนะคะ นี่นะ แค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวเราก็เอา อันนี้คลุกเลยนะคะ ส้มตำนะ มันว่ามันเยอะไปนะเส้นนะ เนี่ยค่ะก็คลุกเลยนะคะ ค่อยๆคนนะคะเพราะว่าแตงมันจะเละนะคะ ไม่ต้องตำมากนะคะ ก็ประคองสากให้แบบเหมือนกับคนนั่นแหละ ไม่ต้องตำนะคะ แค่นี้แหละคุณผู้ชมตำแตงง่ายๆนะคะ แซ่บๆแซ่บๆมาตักเสิร์ฟเลยนะคะ อืม เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมคะประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ มาค่ะแซ่บๆค่ะตำแตงกันนะคะ บ้านๆอร่อยๆนะคะ โอเคนะคุณผู้ชมคะ ขอบคุณที่รับชมกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะคลิปนี้ก็มีกับข้าวประมาณนี้นะคะขอจบคลิปกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันนะคะ